สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ กลับมาพบกับวิชาการงานอาชีพกันอีกแล้ววันนี้ สัปดาห์ ที่ สอง สองหรือสาม สาม ครั้งที่สามของเดือนมกราคมนะคะ อ่าก็มาพบกับวิชาการงานก็สัปดาห์ที่แล้วต้องขออภัยด้วย เกี่ยวกับอ่า สไลด์มันไม่ไม่ไปนะคะก็คือผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นะวันนี้ครูก็เลยจะมาแก้ แก้ไขให้มันถูกต้องนะคะเพื่อที่จะนักเรียนได้ความรู้อย่างเต็มที่และถูกต้องครบถ้วนมากที่สุดนะคะใน วิชาการงานของเราก็ยังอยู่ที่เรื่องของอาชีพ เนื่องจากว่าอะไร ก็ชื่อวิชาก็บอกอยู่แล้วว่าการงานอาชีพนะคะ การงานก็คืองานบ้านนั่นเองงานบ้านเราเรียนไปแล้วเทอมที่หนึ่งเทอมเทอมเนี่ยเทอมที่แล้ว นะคะเทอมนี้ก็จะเป็นเน้นไปในเรื่องของอาชีพซึ่ง เป็นสิ่งสำคัญ มากๆในชีวิตของพวกเรา นะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในชีวิตของเราของพวกเราเลยนะ บางคนเกิดมาเนี่ย ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพนะบางคนตั้งแต่เกิดตั้งแต่เริ่มทำงานจนกระทั่งเกษียณหรือว่าเลิกทำเนี่ยก็ทำอยู่อาชีพเดียวบางคน ทำสองอาชีพในเวลาเดียวกัน นะมันมีความหลากหลาย แล้วเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเมื่อวานนี้คุณครูไปดู คลิป สัมภาษณ์ คุณป้าคนหนึ่งคุณป้าก็เป็นคุณป้าอายุเจ็ดสิบ เขาถามว่าป้าเคยทำมาทั้งหมดกี่อาชีพแล้ว นะป้าบอกเจ็ดแปดอาชีพแล้วตั้งแต่เย็บผ้า อ่าเป็นแม่บ้าน อ่าทำงานโรงงาน นะคะแล้วก็ ทำมาหลายอาชีพแล้วจะมาหยุดสุดท้ายที่ ขายกับข้าวนะขายกับข้าวแกงขายแกงนั่นเอง นะแล้วเขาก็ถามว่าแล้วป้ามีฝันไหม มีความฝันไหมคะก็ป้าบอกโอ้ป้าจนคนจนไม่มีความฝัน เพราะว่าไม่ได้เรียนหนังสือนะอันนี้คือเมื่อสมัยก่อนหรือว่าเมื่อ อดีตนะคะคน การศึกษาเขายังน้อยอยู่คือคนก็คิดแค่ว่าทำอย่างไรถึงจะ มี เงินนะคะก็คือต้องตั้งใจทำงาน เพื่อที่จะมีเงิน นะแต่ในช่วงนี้ยุคนี้ บริบทเปลี่ยนไป นะคะ สถานการณ์เปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไป เศรษฐกิจเปลี่ยนไปนะคะจะเห็นได้ว่า เราต้องปรับตัวเข้ากับสังคม เข้ากับสถานการณ์ เข้ากับโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้อาชีพเนี่ยก็เป็นการที่เราได้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น เร็วยิ่งขึ้นนะ แล้วก็จะสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตตัวเองได้มากขึ้นนะ อันนี้คือเอ่อความสำคัญของวิชาการงานที่คุณครูสอนหลายครั้งเหลือเกินนะคะอ่าทีนี้เรามาเรื่องของอาชีพและความแตกต่างของอาชีพนะคะอ่าความแตกต่างของอาชีพนะคะ ความสำคัญของอาชีพในชุมชนเนี่ยเราก็ทราบไปแล้วว่าเรามีอาชีพ ไม่ใช่เพื่อแค่ตัวเรานะเราต้องมีอาชีพเพื่อชุมชนเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติของเราด้วยนะคนที่ทำไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆก็ตามแต่ต้องทำเพื่อชุมชนประเทศชาติอ่าสัปดาห์ที่แล้วถ้าเกิดใครได้ฟังครูเนี่ยการที่เรามีอาชีพเนี่ยบางคนบอกโอ้โหครูไปเกี่ยวอะไรกับชุมชนเกี่ยวนะคะ เพราะว่าเรามีรายได้ปุ๊บเราก็ใช้จ่ายใช่ไหมคะ <coughs> เมื่อเราใช้จ่ายเนี่ยมันจะเกิดเกิดรายได้ของอีกครอบครัวหนึ่งละอีกบ้านหนึ่งละสมมุติเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินตอนเช้า บ้านที่ขายก๋วยเตี๋ยวก็จะได้ได้เอ่อประโยชน์ไปด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะต้องไปซื้อผัก ซื้อเส้น ซื้อหมูที่ร้านต่างๆอีกอีกสามร้านสี่ร้านก็เป็นการกระจายอาชีพกระจายรายได้ไปให้กับอีกสามสี่ครอบครัวห้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการสร้างรายได้ให้กับในชุมชนของเรานะคะแล้วก็เกิดการอยู่ร่วมกันในชุมชนนะติดต่อค้าขายกันรู้จักกันอ่าร่วมกันทำงานให้สำเร็จอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะช่วยเมื่อมีทุกคนในชุมชนมีรายได้มีเงินก็จะทำให้เอ่อมีการเสียภาษีแล้วก็เกิดเกิดรายได้ของชุมชนเกิดรายได้ของประเทศชาติแล้วก็เอามาพัฒนาพวกเอ่อสาธารณูปโภคต่างๆเช่นพวกเอามาพัฒนาสวนสาธารณะถนนประปาไฟฟ้าเป็นต้นนะคะก็จะทำให้ประเทศเรามันเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะแต่ถ้าเกิดคนในประเทศไม่มีอาชีพเลยมันก็จะทำให้ประเทศเราพัฒนายากขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้อาชีพต่างๆมาดูลักษณะของอาชีพแตกต่างในแต่ละสาขาอาชีพนะมันจะมีความแตกต่างกัน ในทั้งเรื่องของลักษณะงานทั้งเรื่องของประเภทกิจการแล้วก็เรื่องของรายได้นะคะแต่ละอาชีพเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันนะอ่าตัวอย่างที่หนึ่งหรือว่าข้อข้อที่หนึ่งก็คืออาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรรมอ่าเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอาชีพหลักนะเออมีเพลงเพลงหนึ่งที่ฟังตั้งแต่เด็กๆกสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเลืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรรมแปลว่าเกษตรกรรมเกษตรนั่นเองนะกระดูกสันหลังก็คือชาวนานะคะชาวนาหรือว่าชาวสวนชาวไร่เนี่ยเกษตรกรนั่นแหละคือกระดูกสันหลังของชาตินะคะพวกเขามีหน้าที่สำคัญยิ่งนะคะนั่นทั้งทางด้านของการบริโภคในประเทศชาติและการส่งออกเมื่ออดีตเราเคยส่งข้าวนะคะประเทศเราส่งข้าวส่งข้าวออกเป็นสินค้ามากที่สุดในโลกนะส่งข้าวออกมากที่สุดในโลกนะแต่ตอนนี้ไม่ทราบข้อมูลนะคะว่ายังยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมนะคะแต่ว่าพื้นฐานแล้วคนไทยกินข้าวนะ <coughs> ลักษณะงานของเกษตรกรรมก็คือทำงานเกี่ยวกับการผลิตจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรพืชสัตว์นะรวมไปถึงประมงด้วยเลี้ยงสัตว์ทำสวนทำไร่เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนะนี่คือลักษณะของอาชีพเกษตรกรรมนะคะเอ่อรายได้รายได้ของเกษตรกรรมก็เป็นรายได้ที่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับปริมาณผลผลิตอ่าอย่างเช่นปีนี้อ่าใครมีบ้านอยู่แถวเอ่อหรือบ้านใครคุณตาคุณยายปลูกข้าวเป็นชาวนาก็จะบ่นว่าข้าวถูกข้าวลงราคามากเอ่อขายไม่ค่อยได้ราคานะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจเราไม่ค่อยดีนะนี่ก็คือมันก็จะทำให้ชาวนาเนี่ยมีรายได้ลดลงนะก็นี่คือเอ่อรายได้ของชาวนาก็ขึ้นอยู่กับราคาของข้าวราคาของผลผลิต <coughs> ราคาของสมมุติตอนนี้หมูเป็นไงคะหมูหมูแพงอ่าหมูแพงไก่ก็จะแพงตามแล้วไข่ก็แพงอีกอ่าอันนี้ช่วงนี้ก็เกษตรกรก็จะรายได้มากขึ้นแต่แต่เป็นไงประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ก็ค่อนข้างที่จะลำบากใช่ไหมคะอ่ะต่อไป อาชีพรับจ้างนักเรียนอาชีพรับจ้างไม่ใช่ว่าเป็นอาชีพที่ เออ เราควรจะไปดูถูกนะคะคำว่ารับจ้างนี่บางคน ฟังแล้วแบบครูเป็นลูกน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย เอ่ออาชีพรับจ้างเนี่ย เป็นบุคลากรเนี่ยแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายนายจ้าง กับฝ่ายที่สองคือฝ่ายผู้รับจ้างนะคะ ผู้รับจ้างเนี่ยเขาก็จะได้ค่าตอบแทนจากนายจ้าง นะคะเขาเรียกว่าค่าจ้าง นะ ผู้รับจ้างได้ค่าตอบแทนจากนายจ้างเรียกว่าค่าจ้างนะคะจะเป็นลักษณะของรายวันรายเดือนเป็นเงินเดือนก็ได้แล้วแต่ นะคะแต่ว่าจะต้องมี ลักษณะก็คือมีเจ้านายนั่นเองมี ผู้จ้าง นะคะ ลักษณะงานรับจ้างนี้ก็คือเป็น จ้างอยู่ในสถานที่หรือว่าเวลาที่นายจ้างกำหนด อ่าเช่นให้ไปอยู่ที่ออฟฟิศ อ่าทำงานออฟฟิศทำงานที่บริษัททำงานโรงงานเอกชน นะคะแล้วก็มีเวลาเลิกงานแปดโมงเช้าถึงเจ็ดอ่าถึงห้าโมงเย็น เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นอ่าบางทีก็มีโอมีกะต่างๆอย่างนี้เขาเรียกว่างานรับจ้างนะคะอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้นะลักษณะงานก็เป็นประมาณนี้ นะคะแล้วก็ลักษณะกิจการก็คือเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นพวกโรงงานอุตสาหกรรม บริษัทรับเหมาต่างๆนะคะรายได้ของ เอ่ออาชีพนี้นะคะประเภทอาชีพนี้ก็แค่ได้ค่าตอบแทนเป็นรายวันรายเดือน นะคะหรือว่าเป็นชิ้นงานก็ได้ ต่อไป อาชีพอิสระ อาชีพอิสระ เช่น พ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะเขาเรียกว่าอาชีพอิสระเป็นอาชีพที่ผู้ประกอบการอาจจะเป็นทั้งเจ้าของแล้วก็เป็นคนดำเนินการเองได้เหมือนกับเป็นเอ่อภาษาเข้าใจง่ายๆเขาเรียกว่าเป็นเจ้านายตัวเอง นะไม่มีเจ้านาย แบบเป็น ดูควบคุมตัวเอง เป็นเจ้านายตัวเองอยากจะเปิดร้านเมื่อไหร่ก็เปิดอยากปิดเมื่อไหร่ก็ปิดไม่มีใครสั่งนะวันนี้ไม่อยากขายแล้วก๋วยเตี๋ยวเบื่อเลิก ปิดร้าน อ่าวันนี้โอ้คนเยอะเลยขายไปเลยยันมืดนะ อันนี้เขาเรียกว่าอาชีพอิสระไม่มีใครมากะมาเกณฑ์ว่าเอ้ยเธอต้องเข้างาน แปดโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็นนะอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อต้องลงทุนเองเป็นอาชีพที่ต้องลงทุนด้วยตัวเองนะคะลงแรงด้วยตัวเองนะอาจจะมีลูกจ้างหรือไม่มีก็ได้ในอาชีพอิสระแบบนี้ ลักษณะงานก็คือทำงานที่ลูกค้าลูกค้าสั่ง รับจ้างเมื่อ รับค่าจ้างก็เมื่องานเสร็จ เช่นขับวินมอเตอร์ไซค์ นะขับวินมอเตอร์ไซค์ขับแท็กซี่เนี่ยไม่ต้องมีใครมา บังคับเราว่าเออเธอต้องขับกี่โมงกี่โมงนะคะ กิจการประเภทนี้ก็ขึ้นเช่นร้านขายของต่างๆร้านขายของชำร้านขายยา ช่างเย็บผ้าช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ นะคะช่างซ่อมรถยนต์ ร้านเสริมสวย นะช่างภาพ ต่างๆพวกนี้เป็นอาชีพอิสระที่แบบไม่ต้องมีเจ้านายเป็นเจ้านายตัวเอง นะรายได้ก็ แน่นอนมันอิสระมันก็ไม่แน่นอนใช่ไหมคะ รายได้ก็จะไม่แน่นอนก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณงานที่เราทำสินค้าที่เราขายได้นะคะเช่น อย่างพิมพ์ริพายขายทุกอย่างก็เป็น อาชีพอิสระ พิมพ์ริพายไม่มีเจ้านายแต่พิมพ์ริพายมีลูกน้อง ต่อไปอาชีพรับราชการรับราชการ เออเป็นอาชีพ ทั้ง เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นพนักงานของรัฐบาลเป็นพนักงานของรัฐ เป็นลูกจ้างของรัฐบาลนั่นเองนะคะหน้าที่ก็คือให้ความสะดวกบริการประชาชน เน้นผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ผลประโยชน์ของชาติและผลประโยชน์ของประชาชนด้วยนะคะก็คือต้องดูแล รับใช้ประชาชนนั่นเองอาชีพรับราชการเนี่ย นะลักษณะก็คือการทำงานที่เป็นเวลาแน่นอน มีวันหยุดราชการ นะคะซึ่ง เอ่อแล้วแต่หน่วยงานว่าจะหยุดยังไง นะคะประเภทงานก็คือ เป็น งูเป็นครูเป็นหมอเป็น อาจารย์ อาจารย์กับครูแตกต่างกันนักเรียน ครูเนี่ยจะเรียกตั้งแต่ อนุบาลไปจนถึงประถม อ่าอนุบาลเป็นประถมเนี่ยคนที่สอนหนังสือเนี่ยเขาจะเรียกครู แต่พอ ถึงมัธยม อ่าตั้งแต่มัธยมอ่ะคุณครูที่สอนในโรงเรียนมัธยมเขาจะไม่เรียกครูเขาจะเรียกว่าอาจารย์ นะคะ แล้วก็ในระดับมหาวิทยาลัยด้วยในระดับวิทยาลัยด้วยเขาจะเรียกว่าอาจารย์ นะคะเพราะว่าเพราะฉะนั้นคุณครูที่อยู่โรงเรียนเราเขาจะเป็นครูหมดเลยแต่พอ นักเรียนไปอยู่โรงเรียนมัธยมเรียนจะมีอาจารย์ละนะก็จะ เป็นเขาเรียกเป็นเป็นกฎหมายบอกไว้อย่างนี้เลยนะ พยาบาลทหารตำรวจ นะอาชีพเหล่านี้ก็ต้อง เข้ามาทำงานได้ไงต้องสอบนะคะสอบเข้า มีการสอบเข้าทำงาน รายได้ก็เป็นเงินเดือนเป็นค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนจะมีเกณฑ์บอกเลยว่าทำงานกี่ปีได้เงินเท่าไหร่ จบ วุฒิการศึกษาอะไรปริญญาตรีจะได้เงินเท่าไหร่ เขาจะมีการบอกแล้วก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือนไปตามอายุงานตามความสามารถด้วย นี่คือ อาชีพรับราชการ ต่อไปอาชีพรัฐวิสาหกิจอันนี้นักเรียนจะไม่ค่อยเคยได้ยิน มากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเป็นอาชีพที่ คุณครูคิดว่าน่าสนใจ นะสำหรับ อนาคตข้างหน้าใครสนใจอยากจะทำรัฐวิสาหกิจครูบอกเลยว่า ดีมากๆนะคะ รัฐวิสาหกิจเป็นองค์กรของรัฐบาลเช่นเดียวกันรัฐบาลเป็นเจ้าของแต่ก็มีเอกชนเป็นผู้ถือหุ้น นะคะเป็นแบบกึ่งกึ่งกึ่งรัฐบาลกึ่งเอกชนนะคะก็มีโครงสร้างการทำงานที่คล้ายๆกับ งานเอกชนเหมือนทำธุรกิจเลย นะมีผลกำไร เมื่อมีผลกำไรก็จะมีข้อดีคือจะมีโบนัส คนที่ทำรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็จะมีโบนัส ซึ่งก็คุ้มค่ากับ รายได้เลยนะ อ่ะ เช่น เอ่อ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้าภูมิภาคประปา นะคะการรถไฟประเทศไทย เอ่อ การทางพิเศษการทางพิเศษก็คือทางด่วนนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะการท่าเรือ นะการไป ไปรษณีย์ หรือว่ากสทชนั่นเองแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ และอีกอันหนึ่งก็คือธนาคารออมสินนะอันนี้คือ รัฐวิสาหกิจหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ข้อดีคือ โบนัสเยอะอ่า อ่ะ ส่วนใหญ่คนเขาอยากให้ แต่มีการค่ารักษาพยาบาลมีการสวัสดิการเหมือนข้าราชการด้วยนะแล้วมีโบนัสอีกนะฮะซึ่งเป็น เอ่อ เป็นรายได้ที่ดีแล้วก็ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทำงานเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้า ประปา นะคะ ก็รายได้ของรัฐวิสาหกิจก็คือมีเงินเดือนด้วยนะคะมีเงินเดือนด้วย ก็ใครที่สนใจนะคะสมมุตินักเรียนที่ชอบ ทางด้านงานช่างช่างไฟฟ้าเนี่ยเรียนจบ ไปต่อเทคนิค นะคะแล้วก็ไปต่อช่างไฟฟ้า นักเรียนก็สามารถที่จะสมัคร พอเรียนจบปวชปวสนักเรียนก็สามารถสมัครเข้าทำงานในการไฟฟ้า ได้นะคะ หรือว่าใครที่จบทางด้านวิศวกรรมก็สามารถทำงานทางด้านประปารถไฟได้หมดเลย นะเพราะฉะนั้น ก็ ใครที่สนใจก็ลองดูศึกษาดูไปเรื่อยๆ อ่าต่อไปอาชีพค้าขาย นะคะค้าขายก็เป็นอาชีพ อิสระนะที่เป็นเจ้านายตัวเองดำเนินการด้วยตัวเองอาจจะมีลูกจ้างด้วยก็ได้ นะค้าขายนี่มีสองประเภทนะมีทั้งขายปลีกกับขายส่ง ขายส่งก็คือขายของที่เน้น เอ่อ ปริมาณมากๆอ่าเจ้าของเจอกับ คนซื้อเลยโดยตรง นะคะ ขายส่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นห้างใหญ่ๆแมคโครเนี่ยเขาเรียกห้างขายส่งจะขายของทีเยอะๆนะเราจะไปแมคโครเนี่ยอยากจะซื้อกินขนมถุงเดียวไม่ได้ เขาจะมีเป็นอ่าเขาจะมาเป็นโหลๆเลยใช่ไหมคะ อยากกินเป๊ปซี่หนึ่งขวดเนี่ยเขาขายเป็นแพ็คเนี่ยอันนี้คือการขายส่งเพื่อที่จะเอาไปขายต่อ อีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าเอาไปขายปลีกนะการค้าประเภทที่สองก็คือการขายปลีก ขายปลีกก็คือการซื้อสินค้ามาจากร้านขายส่งเนี่ยแล้วก็เอามาแบ่งขายเป็นชิ้นให้มันน้อยลงเพื่อที่เข้าถึงผู้บริโภคหรือว่าคนซื้อเนี่ยให้ได้มากที่สุด นะคะ ก็เช่นร้านขายของชำร้านขายยา ร้าน เซเว่น นะ ซีเจ อะไรแบบเนี้ยจะเป็นขายปลีกนะคะ รายได้ก็ไม่แน่นอนก็ขึ้นอยู่กับอะไรคะ เอ่อกำไร ที่ขายได้ นะคะ ต่อไปเป็นข้อคำนึงถึงอาชีพข้อคำนึงเนี่ย นักเรียนจะตัดสินใจประกอบอาชีพใดอาชีพหนึ่งเนี่ย เราต้องมี ข้อมูลในการตัดสินใจ ง่ายๆอยู่สามข้อ นะข้อที่หนึ่งเวลาทำงาน เหมาะสมกับชีวิตเราไหม นะเช่น เป็นคนที่ สุขภาพไม่ค่อยดีเลยไม่สามารถทำงานตอนกลางคืนได้ นักเรียนก็ต้องหลีกเลี่ยงการทำงานเป็นกะกลางคืน นะคะ หรือเป็นคนที่เอ่อจะต้อง ชอบท่องเที่ยวเรียนก็ต้องอยากมีเวลาหยุดเยอะ เรียนก็ต้องหางานที่มีความอ่ามีการหยุด งานสักสองวันหยุดเสาร์อาทิตย์ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เพื่อความเหมาะสม กับชีวิตของเรา นะคะ อันที่ ข้อที่สองก็คือยอมรับนับถือจากสังคมนะจะต้องเป็นอาชีพที่ เราเลือกทำแล้วมันเป็นอาชีพสุจริต คนที่ทำอาชีพไม่สุจริตสังคมไม่ยอมรับนับถือนะคะไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับคนอื่น เป็นประโยชน์ต่อสังคม เมื่อเรามีรายได้มีอาชีพมีความมั่นคงแล้วเราจะต้องตอบแทน สังคมตอบแทนประเทศชาติด้วยกัน ให้ ช่วยเหลือบ้างนะคะ สังคมจะได้ดีขึ้น นะคะเรายังมอง คาดหวังว่าประเทศไทยเราจะดีขึ้นอยู่ ต่อไปเป็นเรื่องของความเสี่ยงอาชีพที่ เสี่ยงต่อชีวิตเราอันตรายต่อชีวิตอันตรายต่อการบาดเจ็บ เสี่ยง ในการ พิการอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหลีกเลี่ยง นะ ที่มันไม่เหมาะสมกับเราเช่นบางคนเนี่ย เออตัวอ้วนมากเลยต้องไปทำงานในที่ที่แคบๆก็อาจจะเป็นอันตราย นะคะ อ่ะทีนี้เรามาเฉลยครูขอเฉลยแบบฝึกหัดที่ทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดที่ทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อ่า ใครที่ ไม่ถูกนะคะเดี๋ยวนักเรียนทำใหม่แล้วส่งมาให้ถูกถูกข้อ ทำแบบครูเลยนะให้นักเรียนแก้ให้ถูกต้องเลยนะคะ ใครที่ไม่ถูกนะคะหรือใครที่ทำผิดนั่นเอง เดี๋ยวครูจะส่งใบงานไปอีกรอบหนึ่งแล้วนักเรียนทำใหม่ให้มันถูกต้องแล้วส่งมาในอัลบั้มใหม่ นะคะคนที่ถูกหมดเลยถูกแล้วยินดีด้วยไม่ต้องส่งมาใหม่อีกรอบหนึ่ง นะคะคนที่ยังไม่ยังผิดอยู่ ให้นักเรียนแก้ให้ถูกแล้วก็ทำความเข้าใจ ให้ถูกต้องด้วยนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งตอบถูกนะคะ อาชีพอิสระไม่มีเงินเดือน ข้อที่สองก็ถูกนะคะเกษตรกรมีรายได้ที่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับ ปริมาณเกษตร การเกษตรถ้าใครฟังคุณครูพูด หรือคุณครูสอนในสัปดาห์ที่แล้วจะเข้าใจ แล้วก็จะตอบ ผิดน้อยนะคะหรือว่าไม่ผิดเลย ต่อไปข้อสาม กระดูกสันหลังของชาติเป็นทหารใช่หรือไม่ไม่ใช่นะคะ ว่าครูบอกแล้วว่ามันเป็น อาชีพของเกษตรกรหรือว่าชาวนา ต่อไป ข้อสี่ผิดนะคะนายจ้างเนี่ย ตอบแทนผู้รับจ้างเป็นค่าแรงนะจ๊ะไม่ใช่ค่าตัวนะจ๊ะ ค่าตัวนี้เอาไว้ เรียกอะไรบางอย่างนะคะ อ่าต่อไป ข้อห้าถูกต้องนะคะเครื่องนุ่งห่มเป็นอุตสาหกรรม ธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะ ข้อที่หกถูกต้องนะคะอาชีพอิสระเป็นอาชีพที่รับจ้างทำงานตามที่ลูกค้าสั่งเมื่อลูกค้าจ้าง นะคะก็รับค่าจ้าง <coughs> เจ๊พิมพ์รีพายขายทุกอย่างเป็นอาชีพอิสระนะคะ ข้อแปดก็ผิดนะคะ ทุกอาชีพต้องเห็นแต่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวนะคะ ข้อเก้าถูกค่ะ รับราชการเป็นอาชีพที่มุ่งเน้นผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นหลัก และข้อสิบก็ถูกอาชีพทุจริต ทุกอาชีพมีความสำคัญเท่าเทียมกัน อ่าคุณครูเฉลยแล้วนะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนที่ทำผิดทำมาใหม่ นะคะให้มันถูกทุกข้อ นะคะให้มันถูกหมดเลยตามนี้เลย นะคะคนที่ถูกอยู่แล้ว ตรวจสอบให้ด้วยนะคะถูกอยู่แล้วก็ไม่ต้องส่งเพิ่มแล้ว นะคนทำใหม่ส่งในอัลบั้มใหม่เดี๋ยวครูจะตั้งอัลบั้มให้ นะ อ่ะสำหรับวันนี้ครูก็ต้อง พอแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมตรวจใบงานนะคะสวัสดีค่ะ